สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้เราจะมาทำเมนูแกงเห็ดนะคะ เห็ด3ดอกนะคะนี่ อันนี้คือเห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนางฟ้าที่เก็บ จากกระท่อมของป้าสวนผักนั่นแหละค่ะ ต่อไปแม่ดาจะรดน้ำนะคะ ให้มันขึ้นเนาะเห็ด3ดอกนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดเผาะนะคะ3ดอกเหมือนกันค่ะ นะคะ ก็จะมีเห็ดเผาะ3ดอกเหมือนกัน ที่เราเก็บมานะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราต้องปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ ตั้งหม้อไว้แล้ว เราก็จะมาปรุงรสนะคะ อันดับแรกใส่เกลือก่อนนะคะ เกลือก็เล็กน้อยนะคะ เกลือเล็กน้อย เพราะเราจะเน้นปลาร้านะคะ ปลาร้าก็จะต้องเป็นปลาร้ากระปุกนะคะ ส่วนน้ำปลาร้านี่ก็เอาไว้ตำส้มตำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขย่าเขย่ากระปุกก่อนนะคะ เขย่ากระปุกก่อนแล้วก็ใส่สัก1ช้อนนะคะ ก็เค็มนะคะ เพราะว่าปลาร้าของเรา เค็มเค็มนัวนัวนะคะ พอเปิดกระปุกออกมาก็หอมเลยนะ กระปุกปลาร้าของเรานี่หอมหอม แล้วก็ นี่แหละค่ะตำสถานทุ่งนะคะ พริกนะคะโอ้โหพริกของเราไม่มีแดดเลยนะคะ FC เอาเผ็ดๆนะคะ เสียดายเราไม่มีผักติ้วเนาะ อ้าวกระเด็นออกเออ เราจะแกงใส่แมงลักหอมๆนะคะ วันนี้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากสะอมนะคะ แกงใส่สะอมก็บ่อยแล้วเนาะ วันนี้จะแกงใส่ โอ้พริกเยอะมากเลย รับรองว่าเผ็ดแน่นอนค่ะ รับรองว่าเผ็ดเผ็ดนัวนัว ตำพริกใส่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาล้างเห็ดใส่นะคะ เห็ดเผาะของเรานี่ มันกระแดงแล้วนี่มันสิล้างสะอาดอยู่บ่เนาะ โอ้สะอาดอยู่ตัวนี้ มีทั้งเห็ดเผาะหนังและเห็ดเผาะฝ้ายนะคะ ที่เราเก็บได้ ก็พอดีเลยนะ พอดีอะไรพอดี เราอยากแกงอีกเราก็ไปเก็บอีกนะคะ เพราะมันกำลังโตอยู่ เอ้า มันเด้งดึงเด้งดึงเหมือนลูกปิงปองนะคะ อุ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดปวกนะคะ ล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึง เนี่ย เห็ดปวกก็โอ้โหเก็บมาหลายวันแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม ข้างในนะคะ ข้างในโบเบเลยนะ ข้างในโบเบเพราะว่า ข้างในโบเบเพราะว่าอะไร เพราะว่าปวกนะคะ เจาะกินแล้วนะคะนี่ อุ้ย ถ้าไม่งั้นดอกเดียวก็พอแกงนะเนี่ย ถ้าปวกไม่กินเนาะ เสียดายแม่ดาว่าจะได้แกงเห็ดขอนขาวนะคะ ไม่ได้เอาเข้าร่ม เปื่อยมืด ไหนเห็ดเผาะของเราผ่าดูสิ
ไปเอาท่า
แตกตัวบ่
เออ
ไป กำลังจะแกงเห็ด
แกงก่อนก็ได้ก็เจ้า เอาแกงไว้ แกงก็ยกเอาไปกิน
นี่
มาเอาถ้วยแล้วค่อยไปตักนี่ข้าวเหนียว
อันนี้เห็ดเผาะหนังนี้สีเทาแล้วนะคะ FC
ย่าทำงาน
นี่ แล้วก็นี่เห็ดอัดถุงนะคะ เห็ดอัดถุงที่แม่ดาเอามา ที่ไปหาบมานั่นแหละค่ะ อัดเยอะอยู่นะคะ อัดเยอะอยู่แต่ว่า แม่ดาก็แบ่งให้ลูกบ้างนะคะ แบ่งให้ลูกแล้วก็แบ่ง แม่คำใสไป2ถุงนะคะ แล้วก็ให้แอนไปถุงนึง
เอาเห็ดที่ไหนไม่ใช่
ก็เห็ดในตู้เย็นไง นี่อันนี้เป็นเห็ดรวมมิตรนะคะ ไม่ใช่เห็ดละโงกนะ เห็ดละโงกยังอยู่ จะมีเห็ดน้ำนมด้วยนะคะนี่ มีเห็ดน้ำนม แล้วก็มีเห็ดขาว เห็ดถ่าน เห็ดหน้าแร่นะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็แมงลักของเรานะคะ นี่ แต่ว่าแมงลักหน้าบ้านมันไม่สวยนะคะ FC มันต้องแมงลักที่ โน่นนะมันถึงจะสวย เดี๋ยวพา FC ไปดูก่อนนะ ลมแรงนะคะ จนพัด ไฟหนีหมดนะคะ เห็ดของเรานะคะ ตอนนี้ก็ใส่ แมงลักลงไปนะคะ โอ้ยเร่งไฟก่อนนะ ลมหนีหมด ใส่ยอดบวบแล้วก็แมงลัก ก็ยอดมะละนิดนึงนะคะ แกงเห็ดแสนอร่อยนะคะ เห็ดรวมมิตรนะคะ โอ้ยเนาะไฟเอ้ย ลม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  ต้องกั้งลมจนไฟไหม้หม้อ จนไฟไหม้อันนี้ จะต้องไปหาสังกะสีมากั้นลมแล้วล่ะ ไม่งั้นแก๊สหมดค่ะ สุกแล้วนะคะ แกงเห็ด เราก็จะยกไปกินด้วยกันนะคะ ที่นู่นล่ะค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้ แกงเห็ดรวมมิตร ชิมดูก่อนนะ โอเคหรือยัง เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ สุกแล้ว แกงเห็ด3 ดอกนะคะ เห็ดรวมมิตร อร่อยอร่อย ค่ะ ยกลงไปกินด้วยกัน เสร็จแล้วปิดแก๊สก่อนนะคะ ไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แกงเห็ดรวมมิตรนะคะ เห็ดอัดถุงค่ะ